มาไอ้รูปหล่อเข้ามา you know me little go
พี่เต้ครับ อันนี้คือภาษาอะไรครับ
อ้าวนี่ประกอบภาษามาเฟียเด้ก็ you know me little go คือเองรู้จักข้าน้อยไปไง
เฮ้ยนี่โทษ you don't know me well enough นะครับผมเนี่ยนะฮะ
โอเค เองรู้จักข้าน้อยไป
อะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ you come near beautiful sure มาใกล้ๆสวยแน่มา
โอ้ยถ้าจะบอกว่าถ้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวสวยได้คือ if you come close there'll be trouble
มี trouble แน่
If you come close there'll be trouble นั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ
ครับนะ
Why you talking like that จะพูดแบบนี้ทำไมฮะ
blending in
อ๋อจะ
ให้เข้าพวกให้เข้าพวก
เข้าพวกจะไปผสมอะไรฮะ blend นะฮะ
ให้เข้ากับพวกชาวแก๊งนี่ไง
อ๋อชอบ
มาเฟียล้วนๆนี่โอ้โหนี่นักเลงอะต้องงี้พูดจาอย่างงี้กัน
ไม่ใช่นะครับพี่เต้ครับ
ทำไมอะ
พวกนี้นะครับเขาเป็นพวกมาจากบริษัท Pest Control ครับผม
ควบคุมสัตว์เลี้ยงไงนะจะไปคุมทำไม
ไม่ให้นั่นมัน pet ครับ pest pest นะครับก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างความเดือดร้อนเหมือนพี่เต้ครับผม
อ๋อเป็นสัตว์รบกวนว่างั้น
ใช่
ไม่ใช่เขาเลยเดี๋ยวมาตีเลยคนพวกนี้ไม่ใช่ทีมกำจัดหนูกำจัดแมลงอะไรทั้งสิ้นนะ
อ้าวแล้วครับ
นี่มันแก๊งสเตอร์
พี่เต้ครับแก๊งสเตอร์อะไรเขาจะมาใส่หน้าตาหน้ากากอะไรกันแบบนี้
ก็เพราะว่านี่เป็นแก๊งสเตอร์จากโลกอนาคตไง
เพราะวันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Future World
Future World
นะครับซึ่งอยากจะถามนะครับพี่เต้ครับว่า Future World เนี่ยนะครับเป็นห้างสาขา2ของ
ครับผม
Future Park เปิดอยู่ที่ไหนครับ
โอ้โหเลยลำลูกกาไปหน่อยมั้งของเดิมก็อยู่รังสิตไม่ใช่ดินะครับ Future World คือโลกแห่งอนาคต
อ๋อ
ซึ่งโลกคำว่า world เนี่ยเป็นคำกว้างๆของคำว่าโลกใช่ไหมมันจะมีอยู่3คำ Earth เนี่ยจะใช้ในระบบแบบสุริยะจักรวาล
หรือ Earth แปลว่าดินก็ได้นะครับ
ได้เหมือนกันนะครับ2คือ globe globe เนี่ยจะแบบไปเห็นเป็นทรงกลมเลยนะแบบเอาเราวิชาภูมิศาสตร์อะนะเนาะ
ใช่ ใช่ครับแล้ว glove ก็จะแปลว่าถุงมือได้เหมือนกันครับ
นั่นมัน glove
เอา glove เหรออ๋อต้องลูกโลกลูกโลกขอโทษ globe คือลูกโลก glove ก็คือถุงมือ
globe ถูกต้องและสุดท้ายคือ
นะครับ
world เนี่ยจะเป็นโลกจริงหรือโลกเสมือนเนี่ยเขาใช้คำนี้ได้หมด
นะครับ
ซึ่งไอ้ฉากที่เราเห็นเนี่ยนะคือฉากที่เขาเนี่ยกำลังจะได้ยาแล้วแต่พาย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะครับเป็นบทสนทนาที่แม่ลูกเขาคุยกันว่าแม่จ๋าเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปหายาให้แม่เองแม่ก็เลยตอบไปอย่างนี้ครับ
You know there's medicine. Paradise Beach. I've heard stories about it.
There's no medicine out there. There's just death and hate.
You know there's medicine. Paradise Beach. I've heard stories about it. There's no medicine out there. There's just death and hate. นะครับพ่อหนุ่มเขาบอกว่า you know there's medicine. แม่รู้ใช่ไหมว่ามันมียา นะครับ Paradise Beach นะครับผมเป็นชายหาดที่เป็นเหมือนสวรรค์หาดสวรรค์นั่นเองที่ผมกับพี่เต้อยากไปมาก
ไม่ ถูก นั่นวกกลับมาผมจนได้นะตัว P กับตัว B มันใหญ่ทั้งคู่เพราะนั้นเป็นชื่อเฉพาะอันนี้ชัดเลย
อ๋ อเป็นชื่อชายหาดนะฮะนะครับผมนั่นนะครับ Paradise Beach I've heard stories about it นั่นเองนะครับก็เห็นไหมฮะ I've heard ก็คือได้ข่าวมาว่าหรือเคยได้ยินมาว่านะฮะ There's no medicine ใช่ไหม
กระชับกระชับหน่อยนะกระชับกระชับหน่อย
อ้าวพี่เต้ครับ magazine กับ medicine
ไอ้นิตยสารเนี่ยนะให้มันไม่ต้องกระชับแต่ว่าไอ้ยาเนี่ยกระชับหน่อย
แล้วเราจะรู้ได้ ยังไงล่ะครับ
เขาว่ากันอย่างนั้นเขาพูดกันมาเราก็พูดตามเขามันไม่ใช่ภาษาเราเข้าใจเปล่า
อ๋อนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับ a magazine ก็คือนิตยสารนะครับ medicine ก็คือยานั่นเองนะครับ so there's no medicine out there ไม่มียาหรอกข้างนอกอะ
ถูก ไม่มียาแล้วมีอะไรแม่มีอะไร
There's just death and hate มันก็มีอยู่แค่ความตายกับความเกลียดชังเท่านั้น
โอ้โห
แล้วก็แน่นอนครับ ข้อคิดดีๆกับภาษาอังกฤษสนุกๆ ที่เอาไปใช้ได้จริงจากภาพยนตร์มันๆ ก็จะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ กับรายการ
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับมา
เอาไปเนี่ยครับ เดี๋ยวกันนะครับ What are you doing with the baton?
ลุยกันเลย มันคือกระบอง
ก็นั่นแหละภาษาอังกฤษเรียก baton นั่นเองครับผม
อ๋อเหรอ ก็นี้ไว้เผื่อป้องกันตัวไงใครเข้ามาเนี่ยมาตี
โอ้โหพี่เต้ครับ เล็กขนาดนี้นะครับ ผมว่าคุณเอาไปเล่นกับเด็กที่บ้านเถอะ
เอาเหรอนี่โลกแห่งอนาคตเขามียาดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหยอดยาแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ อ๋อนะครับ
นี่ เห็นไหม
โอ้โห
ใหญ่ได้ฉับพลันมา
โอ้ ผมขอยืมก่อนได้ไหมฮะ ผมอยากจะทำให้อะไรบางอย่างนะครับ มันยาวขึ้นบนร่างกายครับ
น้ากำลังหมายถึง
หมายถึงผมอะครับผมใช่ครับ
อ๋อสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com